กราบสวัสดีครับนะทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนสร้างหุ่นยนต์ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ <coughs> แป๊บนึงนะ <coughs> โอเค อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ อันนี้6อัน นี้1อัน แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ ขั้นตอนที่1เอาเฮ้ย อ่ะ ถ้าคุณมีตลับเมตรให้ยืดขึ้นมา และยืด ส่วนตรงนี้ยืดเท่าไหร่ก็ได้นะ โอเค ถ้าคนมีตลับเมตรตรงนี้ก็ยืดเอา ขั้นตอนที่2เอาบล็อกนี้ขึ้นมา ชึบชึบ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะ อันที่3อาจจะทำยากหน่อยเพราะว่ามันเตี้ย โอเค โอ้ย ขอไม่ดีแล้ว ตอนที่2นี่แค่ตลับเมตร ให้ปรับเป็น 0.5 อ่ะ ให้ทำมาแบบนี้นะ ขากว้างเท่าไหร่ก็ได้นะ โอเค แล้วก็ทำทั้งสองฝั่งนะ ขอข้าม โอเคครับ นี่ ต้องสร้างขาประมาณนี้ เวลาเดิน นี่ เอาเฮ้ย งั้นแป๊บนึงขอสร้างใหม่ อ่ะเสร็จละ โอ้ยเสียง โอเค นี่คือหุ่นยนต์วิธีการบังคับ มอเตอร์เฮล วิธีการบังคับนั่นเหรอ อันไม่ต้องใช้ขาหรอก ถ้าคนมีขาก็แล้ว แนะนำให้ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดู อ่ะ ตัวนี้ ผมเคยใช้แล้ว นี่ เวลาเดินจะเดินแบบนี้นะ คอยดู โอเค เวลาเดิน ถ้าในมือถือก็กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าในคอมไม่รู้ทำยังไงนะ ลืม นี่ จบแต่เพียงแค่นี้ บ๊ายบายครับทุกคน